ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับจะมาสอนวิธีทำลิฟต์นะครับลิฟต์ขนไอเทมขึ้นไปข้างบนอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นสมมุติบางครั้งเนี่ย เราต้องการที่จะย้ายไอเทม จากกล่องข้างล่างเนี่ยขึ้นไปกล่องข้างบนเนี่ยครับบางคนมาอาจจะมีปัญหานิดนึงยังไงว่าแบบบางครั้งจะทำยังไง เพราะอะไรอย่างเช่นสมมุติอย่างเงี้ยไอเครื่องย้ายไอเทมตรงนี้นะครับไอเครื่องคัดแยกไอเทมอาจจะอัตโนมัติตรงนี้นะครับใครที่ดูออนแอร์อยู่โอเค เครื่องคัดแยกไอเครื่องคัดแยกไอเทมตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าสังเกตคือ hopper มันอยู่ข้างบนตรงนู้นใช่ไหมครับซึ่ง hopper มันก็คือเครื่องย้าย คือมันเป็นคล้ายๆกับท่อ ขนไอเทมบางอย่างประมาณนี้ใช่ไหมครับซึ่งของเนี่ยมันจะต้องอยู่ข้างบนถูกต้องไหมครับ เนี่ยมันจะต้องอยู่ข้างบนประมาณนี้ ซึ่ง hopper เนี่ยช่องมันก็เก็บได้แค่มันก็น้อยประมาณแค่นี้1 2 3 4 5ได้5ช่องนะครับ แล้วก็ไอ hop เนี่ยไอทางเดินท่อเนี่ยบางครั้งมันอยู่ข้างบนอย่างงี้ใช่ไหมแต่บางครั้งเนี่ยเรายืนอยู่ข้างล่างเนี่ยเราจะทำยังไงดีเพื่อแบบให้เราสบายแบบว่าเวลาจะเอาของไปเก็บที่ไม่ต้องปีนบันไดขึ้นไปกระโดดปึ๊บตรงท่อข้างบนอย่างเงี้ยบางครั้งมันลำบากประมาณนี้ไงแล้วบางครั้งถ้าเกิดสมมุติเนี่ย เรามีไอเทมเยอะใช่ไหมครับบางครั้งแบบสมมุติแบบ มี cobblestone ตั้งแบบ2ลังอะไรประมาณเนี้ย2ชุด2กล่องอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราไป จับใส่ข้างบนตรงท่อเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ลำบากมันก็ไม่ใช่ไม่ลำบากบางครั้งมันก็ลำบากใช่ไหมครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องหากล่องข้างล่างบางอย่างประมาณนี้นะครับหากล่องบางอย่างใส่กล่องเข้าไปปุ๊บแล้วระบบเนี่ยมันจะดูดไอเทมปุ๊บ แล้วก็ถูกสูบขึ้นไปเข้าสู่ท่ออันนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้หลักการนี้มันก็มีประโยชน์ ค่อนข้างหลายอย่างอะไรประมาณนี้อาจจะแบบเป็นการส่ง ไอเทม ไปให้ข้างบนก็ได้อะไรประมาณนี้แบบส่งเพื่อนอะไรส่งของให้เพื่อนประมาณนี้นะครับซึ่งรูปร่างเนี่ยจริงๆแล้วมัน ไม่มีอะไรเลยนะครับซึ่งอันนี้คือเป็นแบบ simple ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไอเทมทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกส่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ถูกส่งไปข้างบนด้วยจำนวนที่ค่อนข้างที่น่าจะครบนะครับ ซึ่งตามหลักแล้วมันก็น่าจะครบอย่างเช่นข้างบนตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะใส่ potato แล้วกันนะครับมันฝรั่งนะครับใส่เข้าไป4อันนะครับ3 2มันก็จะค่อยๆดูขึ้นไปติงติงอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วข้างบนก็มีครบ4อันตามเป้าหมายที่เราได้ใส่ไว้ข้างล่างนะครับวิธีการทำอันนี้มันไม่ยากเท่าไหร่นะครับมาดูอุปกรณ์กันนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ก็จะพอไหมวะ เดี๋ยวทุบแล้ว เดี๋ยวสร้างใหม่อีกอันนึงให้ดูแล้วกันนะครับฉบับย่อยนะครับอันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีไอ้นี่ก่อน อันนี้คือคลิปสอนวิธีทำให้แบบไอ้ hopper เนี่ย เอ้ยแม่ให้ไอเทมเนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนก่อนละกันนะครับเพื่อว่าจะได้แบบเข้าสู่ทางเดินท่อไอเทมประมาณนี้นะครับส่วนไอที่วิธีทำไม่นานนะไอเครื่องคัดแยกมุมตรงนู้นเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยพูดในคลิปต่อไปนะครับอันนี้มาดูวันนี้ก่อนละกันนะครับมันจะได้ไม่ยาวเกินนะครับอันดับแรกนะครับ กล่องไหนว่างกล่องนี้ว่างยึดนะครับ เราต้องใช้อะไรใช้ไอ้นี่ dropper เอาขโมยมันมาจากตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะทุบมันตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะทำใหม่เลยอ่ะ ทุบใหม่ตรงนี้แหละง่ายดีทำใหม่เลย เนี่ยแหละทำใหม่ทุบใหม่เลย ง่ายดีเอากล่องเพลงใส่เข้าไปด้วยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุบใหม่แป๊บเดียวครับไม่น่าจะนานนะครับ แป๊บเดียวครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับแล้วก็จำนวนกล่องเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดสมมุติเราดูคลิปอันเนี้ยแล้วเกิดเราเข้าใจเนี่ยเราจะสามารถ ออกแบบวงจรเองได้อะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ครั้งต่อไปเราจะสบายคือบางครั้งเราอาจจะแบบ มีกล่อง5กล่องเนี่ยแบบรับ item ได้ทีเยอะๆอะไรประมาณนี้ไงแล้วให้มันแบบค่อยๆต่อคิวแบบค่อยๆปล่อยตัวขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ปุ๊บอุดก่อนโอเค อันดับแรกสมมตินะเราต้องเล็งก่อนคือเราก็ต้องเล็งก่อนว่า ท่อเราอยู่ตรงไหนสมมติท่อเราอยู่ตรงกลางใช่ไหมเราก็เอาตรงนี้เป็นหลักก่อนนะครับสมมติท่อส่งสินค้าเราอยู่ข้างบนนู้นนะครับคือแบบเราต้องยืนให้ตรงกระบาลเป๊ะเลยนะครับ เราก็ยืนตรงนี้นะครับป้าบตรงนี้นะครับสมมติท่อส่งสินค้าเราอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวให้มันตรงกับเครื่องนั้นด้วยแล้วกัน ไม่ตรงนะครับเอาใหม่ ขยับมาด้านซ้ายหน่อย 1ตรงไหมครับตรงท่อนะครับโอเคแล้วเราก็ต่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆคือเราต้องการสูงเท่าไหร่เราก็ทำ hopper จำนวนเท่านั้นนะครับอย่างเช่นนี้ ปึ๊บ หวังว่ามันคงสูงพอดีนะครับพอดีจำไม่ได้ไม่ได้นับพอดีรีบนะครับ แล้วเกิดสมมุติทำไอ้นั่นด้วย นี่เอา hopper มาวาง คลิกขวานะครับที่คลิกขวาที่ dropper นะครับถ้าสมมุติเราไม่คลิกขวาที่ dropper นะครับมันก็จะเป็นการเปิด ข้างในช่อง dropper ว่าเราจะเอาอะไรใส่เข้าไปอะไรประมาณนี้นะแต่นี้คือเราต้องคลิกขวาที่ dropper ก่อนนะครับแล้วเราก็ ใช้ hopper เนี่ยเอา hopper คลิกขวาที่ dropper นะครับโดยการกดปุ่ม shift นะครับแล้วตูดของ hopper นะครับมันจะเสียบเข้าไปที่ ตูดของ dropper นะครับโอ้โหตระกูลเปอร์ทั้งหลายนี่เริ่มมึนแล้ว แล้วก็สมมุติ เรา มีของเยอะ เสียงอะไรวะอ๋อรถส่งสินค้าสมมติ เราเอาของใส่เข้าไปแล้วกันสมมติอันนี้จะเป็นหีบที่เอาไว้สำหรับรับ item นะครับซึ่งจริงๆแล้วหีบเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1อันก็ได้อาจจะแบบเป็นกล่องคู่อะไรก็ได้ประมาณนี้นะเพราะยังไงมันก็ต้องถูกดูดเข้า hopper ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเข้า dropper นะครับโอ้ยยิ่งพูดยิ่งงงเลย โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับ สมมุติเราเอาของใส่เข้ามาอย่างเช่นข้าวนะครับพอเราใส่เข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับ ของเอาข้าวใส่เข้าไว้ในหีบนี้นะครับแล้วมันใส่ไว้ใน chest แหละแล้วมันก็เข้ามาที่ hopper ตัวนี้นะครับแล้วมันก็มาเข้าที่ dropper ตัวนี้ซึ่งตอนนี้ dropper มันก็ยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่มีไฟมันจะไม่สามารถส่งไปข้างบนได้อะไรได้ ไม่สามารถ มันไม่สามารถส่งอะไรขึ้นไปใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีไฟมันไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยามันนะครับซึ่งเราก็ต้องทำตัวตรวจสอบหน่อยว่า มันมี item อะไรใน dropper นี่หรือเปล่านะครับเรียกว่าตัวพ่น item แล้วกันเนาะงั้นเดี๋ยวมันจะไปสับสนกับไอ้ hopper เอาตรวจสอบดูว่ามันมีอะไรในบล็อกนี้หรือเปล่าประมาณนี้ไอเรียก dropper ก็ได้ ซึ่ง item ที่ใช้ในการตรวจสอบเนี่ยมันก็คือ redstone comparator ใช่ไหมครับตัวเปรียบเทียบจะบอก detector ไม่ใช่ละ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บใช่ไหมมันมีไฟใช่ไหมครับอย่างที่บอกคือถ้าสมมติมันมีไฟใช่ไหมมันก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าได้อย่างงี้ใช่ไหมฮะ และแต่ในที่นี้เราต้องการแบบว่าถ้าสมมุติเนี่ยมันมี item อยู่ข้างในเนี่ยแค่อันเดียว ใช่ไหมเราต้องการให้แบบมีแค่อันเดียวอย่างเงี้ย แต่ให้ระบบมันส่ง item ขึ้นไปเนี่ยวิธีมันก็ไม่ยากนะครับก็คืออันดับแรกเราก็ต้อง ใช้ redstone repeater ใช่ไหมเพื่อขยายกำลังสัญญาณให้มันรุนแรงนะครับ <laughs> ขยายกำลังสัญญาณให้มันรุนแรงนะครับ ขยายกำลังนะครับ แล้วคราวนี้คือกำลังมันก็จะไปได้ไกลใช่ไหมครับแล้วเราก็ โอเค กำลังมันก็จะรุนแรงขึ้นใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ขอโยกก่อนนะหนึ่งระดับนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติเรา ไม่โยกเนี่ยมันจะเร็วมากอย่างเช่นอย่างนี้กดปุ๊บเห็นไหม วงจรมันจะเร็วเกินอะไรประมาณนี้และอาจจะทำให้ redstone ไหม้นะครับซึ่งไหม้เนี่ยมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการส่ง item เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะแบบไปค้างตรงกลางลำท่อบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราต้องโยกมันหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับกดหนึ่งครั้งมันก็จะช้าลงนิดหน่อยนะครับ แล้วคราวนี้วงจรของเราก็จะโอเคสามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับ แล้วโอเคเรา อันนี้มาหนึ่งอันนะครับเราวางไปอย่างนี้ ปุ๊บ หนึ่งอันก่อนนะครับแล้วก็ปัก redstone torch เข้าไปมับ แล้วก็ นะครับเอาใหม่นะอันนี้ redstone torch นะแล้วก็คลิกขวา วางไว้บน redstone torch แล้วก็ cobblestone วางสลับขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ มับขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วสังเกตไหมครับว่า นี่มันถูกปล่อยออกมาแล้วหนึ่งอัน ก็คือถ้าสมมุติเนี่ย ตอนนี้ไม่มีไฟละสมมตินะฮะ สมมุติพอมันมี item หนึ่งอันใช่ไหมปุ๊บ มันก็ส่งมาที่ redstone comparator ตัวนี้ว่าเฮ้ยมีไฟใช่ไหมและ redstone repeater ตัวนี้มันก็ขยายกำลังสัญญาณว่าเฮ้ยมีไฟมาไฟมาไฟมาแล้วมันก็ส่งไปเต็มที่ฟูวาบใช่ไหมครับ โอเคแต่อันนี้ต้องทำให้ไฟมันเข้าด้วยเดี๋ยว โอ้ย คือไอ้พูดถึง redstone เนี่ยมันวางวงจรยังไงก็ได้ไงเข้าใจป่ะ มันจะวางยังไงก็ได้วางงี้แล้วกันนะ โอเคนะครับ ด้านซ้ายเดี๋ยวจะบอกว่ามันจะต่างกันยังไงนะครับ สมมุติถ้าไฟใช่ไหมเฮ้ยมี item มาใช่ไหมมันก็จะวิ่งมาที่ตัวนี้ปุ๊บอันนี้ขยายกำลังสัญญาณใช่ไหมฮะมันก็จะถูกแบ่งออกเป็น2เส้น มาด้านนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ อันนี้ก็ redstone repeater นิดนึงนะครับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันพุ่งตรงมาที่ cobblestone ตัวนี้นะครับ พอ cobblestone ตรงนี้มีไฟปุ๊บ redstone torch ก็ดับนะครับ พอ redstone torch ดับนะครับ ข้างบนก็ ไม่มีไฟ cobblestone ก็ไม่มีไฟใช่ไหมครับ พอไม่มีไฟ redstone torch ก็ติด คือมันจะสลับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือยิ่งสูงเราก็ทำสูงขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ ให้มันมีไฟเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเพื่อมาก่อกวน ไฟก่อกวนอ่ะ ด้านก่อกวนอ่ะจำได้ป่ะ ไฟด้านก่อกวนอ่ะ พอมาก่อกวนปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็ไม่มีไฟ ไฟมันก็ดับประมาณนี้นะครับ มันก็จะทำงานวนเป็นวงกลมอะไรประมาณนี้นะครับ สมมติเดี๋ยวยกตัวอย่างเข้าไปนะครับ เอาเมล็ด เอา cobblestone ใส่เข้าไป2อันนะครับ 1 2 3แล้วก็พุ่งไปข้างบนนู่น ตอนนี้มันก็คงครบนะครับ หวังว่ามันจะครบนะ โอเคครบ ไม่มี item อะไรค้างทั้งสิ้นนะครับ แล้วข้างบนตรงนี้เราอาจจะเอาหีบเอาไว้ก็ได้อะไรประมาณนี้เพื่อตรวจสอบนะครับว่า item ทั้งหมดเนี่ยที่เราทำเนี่ยวงจรเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า item ที่เราใส่เข้าไปข้างล่างเนี่ยมันขึ้นไปอยู่ข้างบนครบหรือเปล่านะครับสมมติเอาข้างล่าง เพิ่มสีสันเสียงดนตรีหน่อย นี่เสียงกลองไม่เอา นี่ก็เสียงกลองอีกไม่เอา กลองไม่เอาพอดีเขาบอกนะว่าคือตรงนี้มันเคยเป็นภูเขามาก่อนนะครับ แล้วก็ขุดไว้ ข้างล่างมันก็เลย เป็นเงี้ย โอเค เพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ แบบดูว่าแบบวงจรมันทำงานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไง บางครั้งเราก็อยากรู้ว่าวงจรทำงานหรือเปล่า เสียงกลองนู้นมาจากข้างบนนะครับ รถวิ่ง เนี่ยเดี๋ยวรถมันก็จะขึ้นไปข้างบน ดูอย่างงี้ไง ส่งอัตโนมัติ เพราะตรงด้านทางด้านนู้นยังไม่ได้บอกนะครับว่ามีฟาร์มต้นไผ่อัตโนมัตินะครับ รถไผ่มันก็จะวิ่งมามาตรงนี้มาปล่อยตรงนี้ คือมันจะส่งเป็นท่อๆคือทั้งบ้านนี่แบบอัตโนมัติ คือแทบไม่ต้อง มันไม่มีอะไรจะให้ทำแล้วอะเพราะว่ามันอัตโนมัติหมดแล้วประมาณนี้นะครับ โอเค สมมตินะครับ เรามีต้นข้าว30 อันนะครับ เราจะใส่เข้าไป มันก็จะเริ่มดูดเข้าไป เริ่มส่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปอยู่บนหีบของเรา อันนี้เราก็มีเสียงดนตรีเพื่อให้รู้ว่าโอเค วงจรของเรากำลังทำงานอยู่นะครับ ถ้าเกิดสมมติมันหยุดทำงานมันก็จะเงียบใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าโอเค ของในหีบหรือว่าแบบภารกิจของมันที่จะส่ง item ขึ้นไปข้างบนอ่ะมันเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้เผื่อแบบบางครั้งเราต้องการแบบมีของเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาใส่เพิ่มได้โอเคนะครับ ตอนนี้ของทางด้านล่างมันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็โอเคไปดูข้างบน เราใส่ไว้ 30 อันนะครับ ข้างบนตรวจสอบนะครับว่ามัน 30 อันหรือเปล่าปุ๊บ30 อัน ถ้าข้างบน 30 อันครบเนี่ย โอเค ก็ขอแสดงความยินดีด้วยวงจร ส่ง item ขึ้นข้างบนของเราเนี่ยสำเร็จแล้ว แต่ขอบอกนิดนึงนะครับ อันนี้ข้อสำคัญนะ ถ้าสมมุติเราเอาไฟติดไว้อย่างนี้จริงๆเนี่ยวงจรเนี่ยมันจะเร็วมากนะครับ แล้วพอเร็วมากปุ๊บเนี่ย redstone torch เนี่ยบางครั้งมันติดติดดับดับเคยเห็นไหมครับ พอมันติดติดดับดับติดติดดับดับเร็วมากจนเกินไปเนี่ยมันจะเกิดอาการไหม้คือแบบมันช็อกอะไรประมาณนี้ทำงานไม่ทันหรือมันเกิดอาการมึนนะครับ คราวนี้พอมันเกิดอาการไหม้หรือช็อตเนี่ย ไฟมันก็จะแบบไม่จ่ายจ่ายแบบถูกๆผิดๆมึนๆประมาณนี้ทำให้ item บางอย่างมันค้างข้างในไอท่อส่งเนี่ย dropper นะครับ ซึ่งอย่างน้อยเราก็ยอมเสียเวลานิดนึงอ่ะแค่กดหนึ่งครั้งแป๊กแค่เนี้ย แล้วระบบมันก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราต้องการแบบเอาให้มันแบบชิลๆอ่ะแบบไม่รีบอ่ะเข้าใจป่ะแบบไม่รีบอ่ะแล้วให้มันทำงานถูกต้อง100%ก็จะเอาช้าสุดก็ไม่มีใครว่า แต่ในที่นี้จะเอาแค่กดไปแค่หนึ่งระดับนะครับ กล่องมันจะดังอะไรนักหนานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้คือลิฟต์ส่งสินค้าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำให้มันปึ๊บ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 ใช่ไหมครับ ทำ แป๊บนึงนะ เติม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 แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เรามาทำไอ้นี่กัน ท่อส่งสินค้า ให้มันไปพาไปที่เครื่องคัดแยก อันนี้นะครับ อันนี้มันเกินหรือยังไม่รู้ โอเค เดี๋ยวขอลองวัดดูนะ hopper 14 อันพอป่าวะ คลิกขวานะครับ คลิกขวาด้วยนะ ถ้าไม่คลิกขวาท่อมันจะไม่เสียบตูดกันนะครับ คืออันนี้ก็คือเสียบ เราเสียบตัวใน เราเสียบตูดใน เราเสียบตูดใน เสียบ เสียบ เสียบนะครับ โอเค ตรงนี้กล่องเราเอาออก มับ แล้วก็ปึ๊บอันนี้แทน แล้วคราวนี้พอ item มันขึ้นมาใช่ไหมฟึบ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 ใช่ไหมพอมาถึงอันนี้ปึ๊บใช่ไหมมันก็จะส่ง item เข้าสู่ hopper ของเรา แล้ว hopper ก็มีอะไร ตูดเสียบที่ไหน มันเสียบมาที่นี่ มันก็ส่งไปนี่ ส่งไปนี่ ส่ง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  มันก็ส่งเป็นทอดๆไปนะครับ ส่งมาถึง ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวตัวนี้เราค่อยว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตรวจสอบว่า item เนี่ยเราต้องการหรือเปล่า ถ้าเราต้องการระบบมันก็จะถูกดูดฟลับเข้ามาข้างในนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติมันไม่ใช่ item ที่ต้องการ มันก็จะปล่อย ต่อไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมายกตัวอย่างให้ดูวงจรนิดนึงนะครับ เกริ่นนำคลิปถัดไปนะครับ ก่อนที่จะมาดู เครื่องคัดแยกจริงๆ คืออันเนี้ยใช้เวลานานไหมโอ้โห ค่อนข้างนานนะครับ กว่าจะ วางกว่าจะคิดได้ว่าแบบทำเขาเรียกไง วางเส้นทางการเดินยังไงนะ มันถึงติดกันได้ขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับ พอ item มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหมครับ พอมาตรงนี้ปุ๊บ เราเอา item block แม่แบบใส่เข้าไป ว่าเราต้องการอะไรอย่างเช่นนี้พอมีดินใช่ไหมครับ พอมีดินปุ๊บ เอ้ย เราต้องการดินนี่ใช่ไหมมันก็ดูดเข้ามาใช่ไหมครับ คือมันไม่สามารถดูดอย่างอื่นได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีบล็อกดินจองพื้นที่อยู่แล้วนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเกริ่นนำในคลิปถัดไปนะ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่สุดยอดนะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ย ไอ้เครื่องเนี่ยบางครั้งมันช่วยให้แบบให้เราจัดการ ของ ในหีบเราได้ประมาณนี้คือบางครั้งของในหีบมันเยอะเกินประมาณนี้บางครั้งเราไปขุดเหมืองมาอย่างนี้ใช่ไหมหรือบางครั้ง เขาเรียกไงแบบจะสามารถเก็บต้นไผ่ได้อย่างเช่น sugar ต้นอ้อยอ่ะต้นอ้อยเนี่ยสมมติไอ้ต้นเนี่ยบางครั้งอ่ะ เราก็มีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่บางครั้งเราก็อยากเก็บอ่ะเข้าใจป่ะคือแบบมันเป็นโอกาสอ่ะที่เราจะได้เก็บมันอ่ะแต่ว่ากองเก็บของเนี่ยมันเต็มซึ่งมันทำให้เราเสียโอกาสตรงนี้ไปอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้เครื่องเนี่ยมันก็ช่วยได้คือเราก็แค่ เอาของไปใส่ไว้ในหีบอะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมันจะแบบ รถไฟอ่ะมันจะพามาที่นี่เองแล้วมันก็จะคัดแยกเครื่องให้อัตโนมัติประมาณนี้แล้วรถมันก็จะวิ่งไปวิ่งมา ในทุกวันนี้นะครับมีรถอยู่1คันนะครับไม่วิ่งไปวิ่งมาตลอดเลยเนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงกลองไหมถ้าได้ยินเสียงกลองนั้นก็คือว่ารถมัน เขาเรียกไงปล่อยตัวแบบยังไงแบบเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้รถมันก็จะถูกปล่อยตัวมันก็จะมีเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติมันมีวันใดวันหนึ่งนะครับได้แจกแบบนี้ได้แจกแน่นอนครับแต่ไม่ใช่วันนี้แล้วก็ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับคือแจกตอนช่วงเลิกเล่นนะครับ คือถ้าเกิดใครโหลดแมปนี้มาเล่นนะครับประสาทอาจจะกินได้นะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนู้นดังตรงนี้ดังตรงนู้นดังตรงนี้ดังนะครับเหมือนโรงงานจะระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นตรงนู้นนะครับเครื่อง ต้น sugar cane อัตโนมัติประมาณนี้เวลามันใกล้จะเก็บเกี่ยวเนี่ยจะมีเสียง นี่ก็ดังใช่ไหมไอ้ตรงนู้นก็จะดังเหมือนกัน คือเวลาใกล้จะเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะดังเตือนภัยแบบปิ้งปิ้งดังประมาณสักเกือบนาทีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเตือนตัวเองไงว่าแบบเฮ้ยมันจะเก็บแล้วนะเว้ยอะไรประมาณนี้คือให้ออกไปไกลๆเพราะมันแหลกนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมรถวิ่งมาละ ใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็วิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยคือ ก่อนที่มันจะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะเตือนว่าแบบมันจะดังแบบล่วงหน้าเลยคือให้เราวิ่งหนีทันอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันจะแบบแหลกนรกนะครับเพราะคิดสภาพนะครับจากตรงโน้นคือมันมี piston เยอะใช่ไหมครับ มี sticky piston เยอะอะไรประมาณนี้ทั้งตึกอะชั้นหนึ่งก็ นะ แล้วก็ไอ้ที่ต้นไผ่อัตโนมัติเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันนะก็คือต้นไผ่อะใช่ไหมเราก็เก็บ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 มันก็พาลงข้างล่างใช่ไหมครับพอลงข้างล่างเสร็จปุ๊บเราก็ทำลิฟต์เพื่อส่ง item ขึ้นไปข้างบนนะครับ มี redstone torch ซ่อนอยู่นะครับก็คือเนี่ยเห็นไหมมันเป็น dropper นะครับเราก็ทำลิฟต์ส่งมันขึ้นไปพอส่งขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ให้มัน โยน item เนี่ยเข้ามาสู่สถานีใช่ไหมครับเพื่อจะโยนเข้ามาสู่สถานีใช่ไหมแล้วมันก็โอนมานี่อะไรประมาณนี้คือทุกอย่างเข้าใจป่ะครับ มันอัตโนมัติหมดนะครับถ้าสมมุติเรานำ redstone มาประยุกต์อะไรประมาณนี้นะครับบ้านเรามันจะเป็นสวรรค์นะครับหรือบางคนอาจจะเป็นนรกก็ได้นะแบบหนวกหูอะไรประมาณนี้หรือบางคนคอมสเปคต่ำมันก็จะ lag อะไรอย่างนี้นะครับถามทุกวันนี้ lag ไหม lag นะครับ แต่ก็พยายามหาที่แบบระบายความ lag นะอย่างเช่นฟาร์มสัตว์ตอนนี้นะครับฆ่าไปหมดแล้วนะครับรำคาญ คือเหลือไว้นิดนึงให้เป็นแบบขยายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็พอนะเพราะว่าบางครั้งเวลาอัดคลิปหรือเดินผ่านเนี่ยมัน lag อะใช่ไหมอันนี้ก็เราก็เหลือไว้นิดนึงส่วนฟาร์มไก่นะครับฆ่าหมดเลยนะครับ คือสังหารโหดนะครับฆ่าหมดเลยนะครับก็คือเหลือไปแค่ไข่ไก่พอแค่เนี้ยอย่างน้อยมันต้องมีไก่ออกไข่ให้บ้างแหละอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับจบคลิปเรียบร้อยนะครับ redstone อุ้ย พาไปไกลเลยก็คือไอคลิปสอนทำ เรียกว่าลิฟต์ขนส่ง item ละกันเอาว่างี้ละกันนะครับ ก็จบลงเรียบร้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ